นี้นี่สิถ้าเกิดรอบนี้ลงลงกันผ่านแล้วได้อะ มาถึงพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราจะในไลฟ์อ่ะเราจะมีการเปิดกล่องกันด้วย วันนี้ให้เก็บกุญแจกันไปก่อนเป็นของที่ระลึก
เอสเดบันโนด เอ้ยฝั่งนู้นยิงหน่อยเฮ้ยมอนเออ
ผมต้อง
มาละมาละมาละ
ไอ้ยบอสบอสเล็งผมบอสเล็งผม
เดี๋ยวเราขึ้นป้อมให้
เอ๊ะ
บอสเล็งผมบอสเล็งผม
ได้ได้ได้ ที่ผายแล้วตัวแดง
เวรกรรม
ต้องต้องออกห่างบอสต้องออกห่างบอส
เอ้าเหี้ย
อ้าวเฮียอะไรเนี่ย
ไหนเป็นกู
เปลี่ยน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 
ใจเย็นพี่โอ้โหพี่บึกใจเย็น
กองฮิวกองฮิว
ล้มล้มล้ม
ล้ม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 
เบิร์ดเบิร์ดเลยฝั่งนู้นเออบอกว่าเราจะเป็นโรมที่ไม่ค่อยได้แตะบอส
ขอบคุณครับแล้วมึงก็ไม่เลิกมองกูขอบคุณครับ
ทนายทนายทนาย
ฮัลโหลพ่อหนุ่มคนขึ้นป้อมอยู่ไหนมึงจะวิ่งตามมาทำไมเหี้ย ตองไง กูแค่บอสตัวเดียวกูก็ชิบหายพอแล้วไอ้เวร
วิ่งไวจังวะวิ่งไปไหน
ล้ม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 
ล้ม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 
มันโค้ด ยังเนาะ
ยังยังยัง
ยังยังยัง
โค้ดแล้ว
คนคนพี่คนพี่คนพี่
บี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 เบต้า
เรียบหลัง
โอเค
เบต้า
เบต้าเบต้าเบต้า
ไปไปนัดวิ่งไปนัดวิ่งไป
เรียบร้อย
เคลียร์
เคลียร์ ต่ออีก
อ้าวใคร
สไนเหลืองสไนเหลืองโอเคให้
ใครโดนร้อย ไอ้ป้อมฟรีขึ้นเลยขึ้นเลย
ฮิวฮิวฮิวกล่องฮิวกล่องฮิว โอเคเคลียร์
ล้ม
โอเคเข้าสู่เฟสสองแล้ว
เฟสสองแล้วค่ะ
มอสซี่เก็บบอสซี่เอ้ยมอน
ไม่ phase สองแล้วใกล้ phase สองแล้วยังไม่
ไม่วะ
phase สองแต่ใกล้แล้ว
สี่สามสี่สามเต็มสิบสามมาประตูสี่สามเต็มเลย
สามบอสเต็มเลยค่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านไปช่วย
ทีนะมอน เนี่ยนะ
ไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิว
ขอคนเตรียมเตรียมไม้กดอีกเครื่องนึงหน่อย ถ้าเครื่องไม่ได้ถ้าเครื่องไม่ได้ติดกันเราอันนี้ไม่ได้
ป้อมสี่เอ็ดอะ
กำลังไปกำลังไป
มีหมอมีหมอ
ล้ม ไม่ไง
ล้มล้ม
แอบไป
มาแล้วมาแล้ว
เออดีกับซีดีกับซีเดต้าเดต้าชาลี
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
โอเค
เล็งผม
กดดีอยู่
เล็งผม
โอเคฟอร์ดิ้งไฟฟอร์ดิ้งไฟ
โอเคเคลียร์
โอเคอบดอบดเดอร์
ไปสวยสวย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อย
เดี๋ยวผมช่วยช่วยช่วยของฮิวช่วยของฮิว
ๆพยายามเบอร์
ล้มเหอะ
พยายามเบอร์กล่องฮิวพยายามเบอร์กล่องฮิวลบจ้า
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แล้วแล้วแล้ว
เฮ้ยเข้าสู่เฟสสองป๊อปแรงยังไม่แตก
กันมาเลยกันมาเลย
ขอขอคนขอคนเต็มตัวกดเครื่องอีกสองเครื่องหน่อย
ผมผม stand by stand by อยู่ stand by อยู่
ไป
นี่
เดี๋ยวรอบรอบนี้เตรียมเลยโค้ด
ต้นสกัดมอนอยู่ต้นสกัดมอนอยู่
คุมฝั่งนี้ก็ได้พี่เจมส์เราคุมฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งเบอร์เกอร์ยาวเลย
ไอ้
ปาโลนัสยิงอยู่ ยังเคลียร์อยู่ยังเคลียร์อยู่
ไม่อะพ่อมันจะโกเลย
ล้ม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 
หันไปยิงบอสทีพี่เจมส์
ไม่ได้หันหลังมา
โอ้โหเชี่ยมึง
บี ซี ดี
ซีกับดี
ยกเว้นเอยกเว้นเอ
ซีกับดีใช่ไหม
ยกเว้นเอยกเว้นเอ
ยกเว้นเอ ยกเว้นเอ
นี่มันแน่
โอเคโอเค
เว้นเอ
ทุกจอยกเว้นเอ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยดีให้เดี๋ยวช่วยดี ให้
reset reset
เดี๋ยวคุมกันนะ เดี๋ยวคุมกันนะ
ซีซีซีเคลียร์ซีเคลียร์
สวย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 
เคลียร์ เคลียร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ยังคุมบอลได้อยู่ยังคุมบอลได้อยู่
อยู่คุมทรงไหม
ล้มล้ม บอสคุกเข่าขอแต่งงานแล้วครับช่วยยิงหน่อยฮะ
โอเคใกล้แล้วใกล้แล้วอีกทีเหลืออีกทีนึงอีกทีเหลืออีกทีนึง
ไปแล้วอีกนิดเดียวนิดเดียวเนี่ยเนี่ย
อ่ะกูซวยเอง
สุดท้ายได้
โอเคบอสบอสโอเคป๊อปแรกแตกป๊อปแรกแตก
โอเคป้อมแรกแตกสวยมากเลย
เจมส์หลบพี่เจมส์หลบมาสัก
ขอขอ
เอ
บอสบอสกระโหลก
ขอบอลล้มอีกทีนึงเราชนะแล้ว
เอ่อบอสจ๋า
บอสมองใคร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 
ฮัลโหลบอสกูอยู่นี่ฮัลโหล
บอมบอมบอม
มองนัดเหรอมองนัดด้วย
เออโอเคโอเคโอเค ไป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 
come on come on โอ let's go
Come on baby
หันมามึงหันตูดมานี่กูจะยึดตูดมึงเองเฮียนี่มานี่
ใจเย็นใจเย็น
ยิงได้ไหม
ขอเซเวต
คุกเข่าเถอะขอกูแต่งงาน
ภูเขาเร็วลูกภูเขาภูเขา
กูจะเป็นเมียมึงแล้วเร็วๆอู้ย sniper
แป๊บนึงโอ้ย
เดี๋ยว
ฮุกจอฮุกจอ
ทุกจอทุกจอ
เราอยู่เอเราอยู่เอ
ทุกจอทุกจอทุกจอ
โจบี้โจบี้โจบี้
เอเคลียร์
เรียบร้อยบีเรียบร้อย
โอ้ยโอ้ย
ดีต่อดีกันแล้ว
บีเรียบร้อยบีบีเรียบร้อย
ไม่ทัน
ไปเลยไปเลยไปเลยมีป๊อปเดียวป๊อปเดียว นัดวิ่งไปได้
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
ป้อมเดียวดีกว่าลืม
เดี๋ยวผมลองเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนเลี้ยวไว้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นปั๊มให้เลี้ยวไว้เลี้ยว
เราต้องโหลด
เจโนดเจโนด
ไว้เลี้ยวไว้ แจมอยู่แจมอยู่แจมอยู่
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไอ้บอสเป็นเลี้ยงเลือดไว้
มาแทงผมมาเอาผมมันล่อผมมันล่อผมมันล่อผมไอ้
โอเคเดี๋ยวยิงลงยิงก่อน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 
เจโนดให้หน่อย
อ่ะยิงโหลดแล้วยิงบอสได้เลยครับ
ฮิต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  รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึง ไม่ได้ไปแก้
พอดี
มามา มึงออกมานี่มึงออกมานี่มึงออกมาตรงนี้
โอ้ยโดนอะไรวะ
ล้างเลยล้างเลยล้างเลย
โอ้ยข้างหลัง
แบ่งมันเล็งโจแล้วมันเล็งโจแล้ว
คุณโจออกมาเออ ยิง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 
ยิงไปยิงไป
เรียบร้อยเอาเลยเอาเลยเลย ใส่บ้านไม่ตายไม่ตาย
เอ้
เออ
ตาย
ย
เออ
เคี้ยวมันอย่าเพิ่งดีใจ
เคลียร์มอนเคลียร์มอนก่อนฮะอย่าเพิ่งดีใจเคลียร์มอนก่อน จะตายแล้วเคลียร์มอนไม่กี่
โอ้ย
ไม่ใช่บอสแค่คุกเข่ากูจะ
ในที่สุดโว้ย
อ่า
คุกเข่าตามบอสแล้ว
จะโดนขอ
โอ้
โอเค
แต่งงาน
ปล่อยให้เขานอนต่อเถอะ
<laughs>
ไอ้สัตว์โคตรขยะ
นี่แหละมันต้องแบบนี้
โอเค
damage เราต้องถึงแบบนี้
เคลียร์
โอ้